อไหลๆยาวๆไหลๆยาวๆเต็มกราฟคูณสิบ เออคูณสิบเอ็ดแล้ว คูณสิบสองแล้วคูณสิบสองโอ้ยสามร้อยคูณสิบสองสี่พัน โอ้ยโอ้ยคูณสิบสาม คูณสิบสี่โอ้โหดอกนี้เบาคูณสิบสี่เบาโอ้ยคูณสิบหกเว้ย คูณสิบเจ็ด
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Battle Royale battleground royale อ๋อโอเคครับผมมา เดี๋ยวดูกำลังการจ่ายนิดนึงนะครับผมยังดูได้ไหมอ่าดูไม่ได้นะครับผมอ่าเอาว่า เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในเกมกันแล้วกันละครับผมเดี๋ยวขอเริ่มไปที่ เป็นสามสิบก่อนแล้วกันนะอ่าสิบห้าสิบไปอ่ะ เดี๋ยวมาทุนที่หนึ่งพันนะครับผม พูดภาพทำเพลงครับผมลุยเลยดีกว่า ทิ้งดวงไปก่อนสิบทีครับผม ไปครับผม ไปครับผมแล้วเหมือนเอ้ยขาดตัวเดียว scatter หรือเปล่านี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โผล่กาดยิงไปก่อน เอาดิมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ ปึกปึกปึกโอเคยังสวย เปิดราวแรกกระแทกด้วย scatter หมุนฟรีแปดทีครับผม feature วายจะเปลี่ยนแปลงการันตีหมุนฟรีทุกครั้งอ่า เอาสิโอ้ไม่โผล่ ถ้าโผล่ได้ไวนี่คือหมุนฟรีนะทุกคน นี่อย่างนี้เลยแล้วก็ กาดอีกเปล่า โอ้ไม่กาดว่ะเฮ้ย เออ คูณสามแล้วแล้วคูณสามอุ้ยเต็มกราฟเต็มกราฟ เออเออคูณห้า เออคูณหกเว้ยเอ้ยร้อยยี่สิบ เต็มกราฟปะล่ะ เต็มกราฟปะล่ะพันสี่ เอาสิ อย่าว่าลูกปืนมาไม่โผล่ไม่โผล่ เออเออเออเอาสิเอาสิ เออมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เออไหลๆยาวๆไหลๆยาวๆเต็มกราฟคูณสิบ เออคูณสิบเอ็ดแล้ว คูณสิบสองแล้วคูณสิบสองโอ้ยสามร้อยคูณสิบสองสี่พัน โอ้ยโอ้ยคูณสิบสาม คูณสิบสี่โอ้โหดอกนี้เบาคูณสิบสี่เบาโอ้ยคูณสิบหกเว้ย คูณสิบเจ็ด อือหือ แม่งยิงยับเลย แม่งยิงยับเลย ไม่ทันตั้งตัวกันเลย ไม่โผล่ เออมาหน่อยเว้ย เออคูณสิบเก้า เออคูณยี่สิบ อุ้ยเต็มกราฟต่อ เออคูณยี่สิบเอ็ดแล้วเว้ย โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตว่ะเฮ้ยเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบว่ะ เอาดีดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายขอเบาๆก็ได้อะขอเบาๆเลย เออห้าร้อย อือหือ คูณยี่สิบสามเลยอ่ะ โอ้โหเราไปทั้งหมดนะครับผมสองหมื่นหนึ่ง โอ้โห ขออนุญาตขออนุญาตอ่ะฮะฮะฮะไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเข้า scatter ต่อเลย โอ้โหบอกเลยมีพอ มีพอเลยครับผมเข้า scatter สองทีพอเลย อือหือ โอ้ไม่ไม่ได้ว่ะค่าย พี จี ค่าย พี จี นี่อย่างเอาอ่ะ แล้ววายมา เออมาหน่อยมาหน่อยเว้ยมาหน่อย เออไหลไหลไปไหลไป ไหลไปไหลไป อือหือนึกว่าจะเต็มกราฟไปหน่อย ไม่โผล่เหลือที่สุดท้าย เออมาหน่อยมาหน่อย เออคูณหกแล้ว แล้วคูณ ขึ้นมาคูณเจ็ดแล้วพันสี่ โอเคคูณแปดคูณเก้า ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ มาเดิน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 ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ เอาดิเอาดิเอาดิ อือ เราไปเต็มๆแล้วผมสามพันเจ็ดโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอ่ะขอสามทีสามทีพอเลยมา เอาสามทีโอ้โหทีแรกก็เข้าวาย ดอกแรกก็เข้าวายอย่างงี้สวยดิ เออคูณสามแล้ว คูณสี่ และคูณห้าคูณห้าเต็มกราฟไปดิ โอ้โหคูณหกเข้าไป หกร้อยเจ็ดสิบห้าและคูณเจ็ดโอ้โหสองพันสี่ และคูณแปด สามพันสามร้อยหกสิบและคูณเก้าเข้าไปแล้วคูณเก้าขึ้นคูณเก้าแล้วขึ้นคูณสิบ โอ้โห ไหลขนาดนี้ พอดีครับ เราไปทั้งหมดนะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบโอ้โห ไหลขนาดนี้พอเลย นะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมโอ้โหไหลกันยับเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม